สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้หนูจะมากินแลคตาซอยค่ะท่านผู้ชมค่ะหนูมากินแลคตาซอยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ หนูไปซื้อจากเซเว่นมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวหนูจะกินให้ดูนะคะมันอร่อยมากเลยนะคะ <laughs> แต่แป๊บนึงนะคะ เขาตกค่ะเขาตกค่ะเขาตกค่ะ นี่แหละค่ะ แลคตาซอยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่แลคตาซอยนะคะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวหนูจะกินให้ดูนะคะ ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะคะ หนูเชื่อว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ และมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวหนูจะกินให้ดูค่ะ แต่อื่นก็แกะหลอดก่อนนะคะ หลอดค่ะ <laughs> หนูดีใจมากเลยที่ได้กินแลคตาซอยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแลคตาซอยจ้ะแลคตาซอยนะคะ นี่เจาะลงไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะมันอร่อยมากเลยนะคะ หวานหวานมันๆค่ะท่านผู้ชม อร่อยค่ะ ท่านผู้ชมขาท่านผู้ชมเคยกินไหมคะ ถ้าท่านผู้ชมเคยกินคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่ามันอร่อยมากแค่ไหนค่ะ รสชาติเป็นยังไงท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าคะ แต่ส่วนตัวท้องฟ้าแล้วชอบมากค่ะ เพราะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ โอเคค่ะ หมดแล้วค่ะ แล้วก็ทิ้งมันไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ หมดแล้วก็ทิ้งมันไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปท้องฟ้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ